กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งแล้วนะคะกับห้องข่าวเล่าเรื่องเช้ากับเราทั้งสี่สาวนะคะมาพบกันตั้งแต่หกนาฬิกาเลยนะคะตื่นเช้ามาก็เปิดดูพีซทีวีจะเห็นเราทั้งสี่คนนะคะมาพูดคุยประเด็นหลากหลายเรื่องราวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะคะที่เราจะมาร้อยเรียงพูดคุยผ่านทางหน้าจอให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับรู้กันนะคะช่วงนี้มาติดตามประเด็นต่อเนื่องนะคะซึ่งพระสุเทพนี่แหละนะคะก็อยู่ใน คราบพระเหลืองนะคะ
ฉันก็
ดิฉันก็
ลุ้นอยู่ว่าจะพูดว่า
จะใช้คำพูดไหนดี นี่แหละค่ะ
ก็คือพระสุเทพนั่นแหละ
เออก็เป็นพระสุเทพนะคะเมื่อวานนี้ก็ปรากฏกายนะคะออกมาตามสื่อแล้วนะคะก็เดินทางไปที่ศาลโดยการฟ้องร้องคุณธาริศเพ็งดิตนะคะกรณีที่หมิ่นนายสุเทพพระสุเทพนี่แหละในเรื่องของโรงพักร้างสามร้อยเก้าสิบหกแห่งค่ะ
อ่า ก็ไปดูเนื้อข่าวกันเลยนะคะที่ห้องพิจารณาคดี เจ็ดศูนย์เก้า ศาลอาญาค่ะนายสุเทพเทือกสุบรรณหรือว่าพระสุเทพแกนนำกปปสนะคะซึ่งอยู่ในฐานะอดีตรองนายกรัฐมนตรีเดินทางมายังศาลเพื่อที่จะขึ้นเบิกความในการไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ในคดีที่ได้ยื่นฟ้องนายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะคะแล้วก็บริษัทมติชนจำกัดมหาชนนายวรศักดิ์ประยูรศักดิ์นะประยูรสุขนะคะซึ่งเป็นบรรณาธิการผู้พิมพ์ผู้โฆษณาบริษัทข่าวสดจำกัดแล้วก็นายสุริวงศ์เอื้อปฏิญาณนะคะบรรณาธิการผู้พิมพ์โฆษณานะคะซึ่งเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงห้า ในฐานความผิดหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ห้า มีนาคมปี ห้าหก นะคะนายธาริศได้มีการแถลงข่าวกล่าวหาว่าพระสุเทพซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการทำเรื่องขอเปลี่ยนแปลงโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก หลังทั่วประเทศโดยให้รวมสัญญาจะซื้อจัดจ้างเพียงรายเดียวจึงทำให้บริษัทที่ประมูลได้เกิดปัญหาจนไม่สามารถก่อสร้างได้แล้วเสร็จตามสัญญารวมถึงได้มีการกล่าวหาว่าพระสุเทพได้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือการหัวประมูลและการกระทำร่วมกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และอ้างว่ามีฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงลวงลูกทั้งที่ขณะนั้นการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นจึงชี้นำ พนักงานสอบสวนนะคะซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของจำเลยและเป็นเหตุให้โจทก์ได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังโดยเมื่อวานนี้พระสุเทพนะคะได้ขึ้นเบิกความต่อจากครั้งที่แล้วค่ะแล้วก็สรุปว่ามติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในปี ห้าหนึ่ง นะคะเกี่ยวกับการอนุมัติการก่อสร้างโครงการดังกล่าวก็ระบุเพียงแค่หลักการเท่านั้นไม่ได้ระบุถึงรูปแบบวิธีการประมูลซึ่งได้ดำเนินการตามปกติหรือดำเนินการตามมติของครม.อย่างถูกต้องแล้วกระทั่งต่อมาในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นะคะนายธาริศเพ็งดิตซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้กล่าวหาว่านายสุเทพมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตโครงการดังกล่าวและมีการแถลงข่าวอีกหลายครั้งซึ่งนายสุเทพมีหลักฐานเอกสารยืนยันว่าการประมูลก่อสร้างโครงการดังกล่าวเป็นไปอย่างถูกต้องอ่ะ ปัญหาคือโรงพักไม่เสร็จนะคะแต่ว่าคดีความก็ว่ากันไปนะคะ
อืมนะคะมาที่อีกหนึ่งประเด็นก็แล้วกันค่ะว่าด้วยเรื่องของการปฏิรูปประเทศนะคะการปฏิรูปเศรษฐกิจก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่จะต้องมีการดำเนินการในเรื่องของการปฏิรูปนั่นเองแต่ที่นี้การจะปฏิรูปเศรษฐกิจนั้นเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่จะมองกันแต่สถานการณ์ปัจจุบันย้อนหลังไปแค่ปีสองปีก็ไม่ได้ค่ะตรงกับชื่อรายการของสถานีพีซทีวีเลยนะคะเหลียวหลังค่ะแล้วแลไปข้างหน้าค่ะก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าในอดีตที่ผ่านมามันเคยเกิดปรากฏการณ์ใดที่เป็นปัญหาเศรษฐกิจสะสมมาส่งผลกระทบจนถึงปัจจุบันหรือไม่ซึ่งผู้เขียนหนังสือรัฐไทยกับการปฏิรูปเศรษฐกิจนะคะก็ได้ระบุค่ะบอกว่านายทุนธนาคารนั้นทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจมาตั้งแต่ยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะจนมาถึงการกระจุกตัวของอำนาจทำให้เกิดวิกฤตเมื่อปี สองห้าสี่เก้า นั่นเองค่ะ คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็ได้มีการจัดเสวนาหัวข้อรัฐไทยกับการปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อการศึกษาการปฏิรูปเศรษฐกิจที่ผ่านมาในอดีตของประเทศไทยค่ะ โดยนายอภิชาติสถิตนิรามัยนะคะอาจารย์จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะผู้เขียนหนังสือรัฐไทยกับการปฏิรูปเศรษฐกิจก็กล่าวอธิบายเนื้อหาสำคัญนะคะว่า ต้องการนำเสนอข้อมูลของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของประเทศไทยตั้งแต่ในสมัยรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะอดีตนายกรัฐมนตรีที่เกิดเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจครั้งสำคัญนะคะ โดยมีกลุ่มนายทุนธนาคารค่ะที่จัดสรรเงินทุนทำหน้าที่ของชนชั้นนำทางอำนาจเปรียบเสมือนขุนศึกสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุนร่วมมือกับเทคโนแครตนะคะหรือว่ากลุ่มนักวิชาการแล้วก็ข้าราชการที่กำหนดนโยบายรับหน้าที่ในการกำหนดนโยบายการเงินการคลังการแลกเปลี่ยนและกดดันธนาคารค่ะให้ธนาคารมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อจากนั้นก็เป็นการอธิบายยุคจอกของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นยุคนายทุนธนาคารเกิดจากพันธมิตรสามฝ่ายและเกิดจากระบบทุนนิยมนายธนาคารที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งการขยายตัวของระบบเศรษฐกิจเติบโตในอัตราที่สูงค่ะตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์สอง นะคะ จากนั้นจึงถึงยุคที่ชนชั้นกลางที่ไม่พอใจปัญหาเศรษฐกิจออกมากดดันค่ะให้เกิดการเคลื่อนไหวเป็นม็อบต่างๆจนเป็นที่มาของเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ที่ต่อต้านการทำงานของรัฐบาลในยุคเผด็จการทำให้การทำงานของรัฐบาลนั้นมีอายุสั้นลงนั่นเอง ต่อมาก็มีการเปลี่ยนการเมืองนะคะเป็นระบบพรรคใหญ่หลังจากมีรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ พรรคไทยรักไทยค่ะของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เป็นรัฐบาลและก็เกิดนโยบายประชานิยมที่บอกว่าเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนนะคะแต่การบริหารงานในสมัยพันตำรวจโททักษิณมีลักษณะการกระจุกตัวของอำนาจมากเกินไปจนทำลายอำนาจของชนชั้นสูงนั่นเองจนเกิดความขัดแย้งค่ะกลายเป็นวิกฤตการเมืองปี สองห้าสี่เก้า และทั้งหมดก็เป็นที่มาของปัญหาการลงทุนในประเทศจนถึงปัจจุบันนะคะเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของคุณอภิชาติค่ะ
ในแง่นี้เนี่ยเราอาจจะเห็นไม่ชัดว่ามันดีขึ้นนะฮะก็คือยังคงรัฐบาลของยุคทักษิณเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากรัฐบาลอื่นในความหมายที่ว่านโยบายหลายๆอย่างก็ถูกกำหนดโดยกลุ่มทุนโดยอะไรแบบนี้นะฮะแต่ในแง่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากรัฐบาลทักษิณมีอำนาจมากขึ้นในการกระจุกตัวของอำนาจของทักษิณเนี่ยโดยเฉพาะในทางการเมืองเนี่ยมันไปทำลายสมดุลของอำนาจเดิมที่มีการแชร์กันอยู่ในหมู่ชนชั้นนำหลายๆฝ่ายนะฮะเมื่อไปทำอย่างนั้นก็ทำให้เกิด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขึ้นมานะครับผลพวงที่มันตามมาก็คือก็คือมีความขัดแย้งทางการเมืองตั้งแต่ปี สี่สิบเก้า มาจนถึงปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นในความหมายนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าการอ่อนตัวลงของรัฐไทยตั้งแต่ ตั้งแต่ ไม่ใช่การอ่อนตัวลงของรัฐไทยแล้วก็การที่รัฐบาลทักษิณ ไม่ได้สาไม่ได้ประสบความสำเร็จในการที่จะที่จะจัดที่จะปฏิรูปตัวรัฐนะฮะให้ให้มันกลายเป็นผู้นำในการ ในการชี้นำการพัฒนาในขั้นต่อไปของของไทยอีกระดับหนึ่งเนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้เรายังติดอยู่กับ ยุคปัจจุบันที่เราก็ยังผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเราบอกว่าโลกทุนนิยมในธนาคารมันล่มสลายไปแล้วแล้วสิ่งใหม่ที่มันมาแทนคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ยังไม่ได้คิดว่าเรามีสิ่งใหม่อันนั้นนะฮะก็เพราะรัฐไทยมันไปติดอยู่กับในความขัดแย้งทางการเมืองมา แปดเก้า ปีอันนี้เป็นต้นนะครับ ปรากฏการณ์ที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือตั้งแต่หลัง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาเราเห็นระดับการลงทุนต่อ จี ดี พี ของไทยลดลงไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะก่อนปี สี่สิบ I ส่วน จี ดี พี ของเรามีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคมันเวอร์เกินไปทำให้เกิดฟองสบู่แต่ปัจจุบันมันเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนี่คือผมคิดว่าอันนี้เป็นตัวสะท้อนว่าไอ้ระบบการสะสมทุนของไทยเนี่ยมันยังมีปัญหา
ด้านนายรังสรรค์ธนพรพันธ์ค่ะอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็แสดงความคิดเห็นต่อเนื้อหาของหนังสือรัฐไทยกับการปฏิรูปเศรษฐกิจด้วยนะคะว่าหนังสือดังกล่าวให้ความสำคัญกับการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจของไทยในยุคจอมพลป.พิบูลสงครามมากจนเกินไปเพราะไม่ได้อยู่ในยุคที่รัฐบาลไทยเข้มแข็งแต่ว่าเป็นยุคสมัยที่ต้องสู้กับกลุ่มรอยัลลิสต์และต้องทำการปฏิวัติรัฐประหารให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองที่ส่งผลให้จอมพลป.พิบูลสงครามค่ะปรับมาใช้นโยบายชาตินิยมทางเศรษฐกิจและหันมาพึ่งพาอำนาจจากนานาชาติมากขึ้นจนเป็นที่มาของการยุบสำนักงานค้าข้าวทำให้การค้าเปิดเสรีมากขึ้นนะคะนอกเหนือจากนั้นก็กล่าวเพิ่มเติมบอกว่าปัจจัยที่มีผลต่อระบบเศรษฐกิจก็คือการกู้เงินจากองค์กรโลกบาลค่ะที่ต้องปฏิบัติตามนโยบายซึ่งเป็นเงื่อนไข ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประเทศไทยเคยได้รับการกู้เงินฉุกเฉินเนื่องจากเผชิญกับปัญหาบัญชีเงินสะพัดที่ร้ายแรงแต่ก็ไม่ได้รับการกู้เต็มอัตราเนื่องจากไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขนั่นเองค่ะ ต่อมาภายหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะสมัยรัฐบาลนายชวนหลีกภัยได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขจากองค์กรโลกบาลโดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบและไม่เกี่ยวกับการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจจนทำให้เกิดความผิดพลาดทางการคลังนั่นเองค่ะไปฟังเสียงของอาจารย์รังสรรค์ค่ะ
โดยไม่ได้คำ ไทยกู้เงินฉุกเฉินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศภายหลังวิกฤตการณ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ คราวนี้รัฐบาลชวนหลีกภัยปฏิบัติตามเงื่อนไขการดำเนินนโยบายอย่างเชื่องเชื่องโดยไม่ได้คำนึงว่าเงื่อนไขการดำเนินนโยบายบางข้อเป็นการให้ยาผิดดังเช่นการดำเนินนโยบายงบประมาณเกินดุลและบางข้อไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแก้วิกฤตเศรษฐกิจดังเช่นการถ่ายโอนการผลิตจากภาครัฐบาลไปสู่ภาคเอกชน privatization การปฏิบัติตามเงื่อนไขการดำเนินนโยบายที่ระบุไว้ใน เอส บี เอ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อย่างเชื่องเชื่อง มีผลในการบั่นทอนทุนทางการเมืองของรัฐบาลชวนและพรรคประชาธิปัตย์อย่างร้ายแรง อย่างไรก็ตามการปฏิรูปเศรษฐกิจหลังวิกฤตการณ์ดังกล่าวหลายต่อหลายเรื่องอยู่ในเงื่อนไขการดำเนินนโยบายของเงินกู้ เงินกู้ฉุกเฉินนี้ ความเข้มแข็งโดยเปรียบเทียบของรัฐบาลทักษิณปรากฏเมื่อรัฐบาลชวนปฏิบัติตามเงื่อนไขการดำเนินนโยบายตาม เอส บี เอ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไปมากแล้ว
ด้านนายวิรยุทธ์ กาญจชูฉัตรค่ะจากสถาบันการศึกษาแห่งชาติในการกำหนดนโยบายการศึกษาโตเกียวประเทศญี่ปุ่นก็ได้กล่าวนะคะว่าหนังสือแบ่งการให้เหตุผลทางการเมืองได้เป็นสองส่วนค่ะก็คือความเข้มแข็งของรัฐและความสำเร็จล้มเหลวของการปฏิรูปเศรษฐกิจเนื้อหาภายในหนังสือยังสื่อให้เห็นค่ะว่าการเมืองไทยเป็นปัจจัยสำคัญในการชี้ขาดเศรษฐกิจไม่ใช่ปัจจัยภายนอกอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาและเศรษฐกิจโลกรวมไปถึงการพัฒนาเศรษฐกิจไม่เคยเป็นเป้าหมายของชนชั้นนำของไทยหากแต่เป็นผลพลอยได้จากการต่อสู้กันเท่านั้นนะคะ นี่ก็คือเนื้อหาจากงานเสวนานะคะเกี่ยวกับรัฐไทย
เอาละค่ะ มาติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ เป็นการเมืองต่างประเทศ ตอนนี้หลาย ๆ คนให้ความสนใจเกี่ยวกับการแยกประเทศกันระหว่างสกอตแลนด์กับประเทศอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรนะคะ ก็เลยไปลองหาข้อมูลดูค่ะ คุณผู้ชม ปรากฏว่าคนไทยแน่นอนเราก็จะเรียกประเทศอังกฤษนะคะ แต่ว่าชื่อเต็มอย่างเป็นทางการของอังกฤษเนี่ยก็คือสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่นะ แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือ ประกอบด้วยผู้คนจากสี่กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ เขามาอยู่รวมกันเป็นประเทศเดียว นั่นก็คืออังกฤษ เวลส์ สกอต แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือ ทีนี้เมื่อวันพฤหัสบดีนะคะที่ สิบแปด กันยายนจะมีการลงประชามติกันของคนสกอตค่ะว่าจะแยกสกอตแลนด์เนี่ยนะคะไปตั้งเป็นประเทศเอกราชใหม่หรือไม่ตอนนี้ค่ะมีผู้คนทั้งสองฝ่ายในสกอตแลนด์นั้นต่างก็รณรงค์เพื่อให้ประชาชนเนี่ยออกไปเลือกตั้งตามที่ฝ่ายของคนตนเองต้องการนะคะฝ่ายที่อยากจะอยู่กับอังกฤษต่อไปเนี่ย เขาก็ออกมาโพธนาสาธยายกันว่าสกอตแลนด์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรเนี่ยมานานและตั้งสามร้อยเจ็ดปีจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วจะแยกประเทศไปหาพระแสงอะไรกันตรงๆประมาณนั้น พวกที่อยากแยกเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยมีพื้นที่เพียงหนึ่งในสามและประชากรเพียงหนึ่งในสิบของสหราชอาณาจักรก็จริงแต่เราเนี่ยมีเมืองที่เป็นศูนย์กลางทางการเงินอันดับสองของสหราชอาณาจักรเลยนะ
อ๋อว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจ
อืม ใช่แล้ว
ชี้วัด
นั่นก็คือเมืองอดินบะระนะคะที่มีกลาสโกว์เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับสามแยกประเทศออกไปเป็นเอกราชชาติใหม่เมื่อไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าโอ้ยทีนี้เราอะไปโลดแน่เรามีแม้กระทั่งแอเบอร์ดีนซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าน้ำมันของยุโรปแล้วก็เป็นจุดเชื่อมกับทะเลเหนือเพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าถ้าสกอตแลนด์แยกไปเป็นเอกราชใหม่แล้วเนี่ยจะไปไม่รอดต้องบอกว่าสหราชอาณาจักรต่างหากที่จะด้อยลงทีนี้เมืองในสกอตแลนด์ค่ะมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจสูงเลย อย่างดันดีนะคะขณะนี้เนี่ยก็เป็นเมืองที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เติบโตเร็วที่สุดในทวีปยุโรปหรือเมืองหลวงเก่าของสกอตแลนด์อย่างสเตอร์ลิงก็มีเขตสูงนะคะเป็นดินแดนทะเลสาบภูเขาไฟที่กว้างใหญ่ไพศาลนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยที่สุดในสหราชอาณาจักรเช่นเดียวกันมาดูทรัพยากรมนุษย์ของสกอตแลนด์ก็เด่นมาตั้งแต่ก่อนใครเขาเลยนะคะแม็กซ์เวลล์เนี่ยคิดทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าได้ลอร์ดเคลวินแล้วก็แรงคินค้นคว้าหาความจริงเรื่องอุณหพลศาสตร์ได้เจมส์วัตต์พัฒนาเครื่องจักรไอน้ำสำเร็จจน